ก็จะพิจารณาให้ตำบลละ1 ล้านบาทก็ 3,000 กว่าล้านแล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยด้านการเกษตรเนี่ยหลายหมื่นล้านนะเป็นแสนล้านแล้วผมคิดว่าที่ให้ไปเนี่ย นะผมก็ได้กำชับให้กระทรวงเกษตรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับแล้วก็คสช.นะทหารทุกหน่วยเนี่ยทุกกองทัพภาคต้องเข้าไปดูนะกำกับดูแลให้โครงการทุกโครงการนี้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงให้ถึงครอบครัวผู้ยากไร้นะจะคนแก่จะเด็กอะไรต่างๆก็แล้วแต่บางพื้นบางครอบครัวเนี่ยทำไร่ทำนาก็เหลือแต่พ่อแต่แม่อายุ 60-70 แล้วนะถ้ามาทำแรงงานจะให้เขาทำอะไร นะให้เขาทำอะไรที่มันเบาๆแต่เขาก็ได้เงินเหมือนกันเขาได้ไปเลี้ยงครอบครัวใช้จ่ายนะอันนี้ขอให้คสช.ไปช่วยเต็มที่เลยนะครับนะก็ดูด้วยว่าใครทุจริตใครไม่จริงไม่จังอะไรต่างๆก็เร่งรัดให้ออกให้เร็วด้วยนะบางทีมันก็ช้านะมันช้าขั้นตอนมันเยอะนะเพราะว่านี่ไงเพราะเราต้องซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะครับรัฐก็ซื่อสัตย์ข้าราชการก็ต้องซื่อสัตย์ประชาชนก็ต้องซื่อสัตย์ขึ้นชื่อขึ้นทะเบียนนะให้มันชัดเจนขึ้นไม่ใช่รีรอนะถึงเวลาพอจะจ่ายก็จ่ายไม่ได้นะแล้วก็มาเร่งรัดไว้รัฐบาลทำไมจ่ายช้าก็บัญชีไม่เรียบร้อยท่านขึ้นให้เรียบร้อยสิครับนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกกระทรวงเคลียร์เรื่อง ข้อมูลต่างๆนี่ให้เรียบร้อยก่อนการเพาะปลูกฤดูกาลหน้านะครับต่อไปอาจจะไม่ให้มีการเพิ่มรายชื่ออีกแล้ว นะหรือถ้าไม่รวมกลุ่มเป็นกลุ่มแปลงนาขนาดใหญ่มาไม่รวมกลุ่มสหกรณ์มาการช่วยเหลือก็จะ ทีหลังหรือจะให้ไม่ได้ก็ไม่รู้ มันต้องมีมาตรการนะถ้าท่านเรียกร้องจากเราอย่างเดียวมันคงไม่ใช่นะมันก็คงต้องตั้งกติกากันใหม่บ้าง ว่าต้องรวมกันให้ได้เราจะได้ไปช่วยได้ถูกนะนี่ก็คิดว่าจะทำยังไงจะหาเครื่องมืออุปกรณ์ไปช่วยเหลือได้ถ้าให้ไปทุกคนแจกครัวเรือนทุกครัวเรือนมันทำไม่ได้อยู่แล้วถ้าให้เป็นกลุ่มให้เป็นสหกรณ์หรือไปปรับราคา กับอะไรเอาซอสต่างๆที่มาไถมาต่างๆให้มันลดราคาลงเนี่ยทำได้ถ้าแปลงนามันใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเดียวเป็นครอบครัวเป็น5 ไร่ 10 ไร่เขาก็คิดราคาเต็มแล้วจะให้ผมไปทำตรงไหนได้ เรื่องปุ๋ยเหมือนกันนะก็เร่งรัดปุ๋ยอินทรีย์ให้มากที่สุดวันนี้ก็ผลิตได้เยอะแยะก็เอาไปใช้ที่ครับ ไปตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชธนาคารปุ๋ย นะเบิกปุ๋ยไปใช้เป็นข้าวก็ได้เบิกข้าวไปใช้เป็นยางก็ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่แหมต้องเป็นไปตามตัวอักษรทั้งหมดเบิกอะไรต้องใช้นั่นไม่ใช่ก็สลับกันไปบริหารจัดการให้ดีแล้วกันนะครับ ในส่วนของ การเพาะปลูกนะครับก็เร็วๆนี้ก็จะเข้ามาอีกแล้วนะก็ขอให้รีบดำเนินการนะครับ ในส่วนของการช่วยเหลือมาตรการต่างๆใช้เงินของรัฐลงไปเนี่ยก็ขอให้มีความโปร่งใสปราศจากการทุจริตคอร์รัปชันนะครับเลิกก็เถอะตอนนี้อย่าพึ่งเลยนะ เพราะเรากำลังเร่งรัดเรื่องนี้อยู่ด้วยนะประชาชนเดือดร้อนการทุจริตก็มากมายวันนี้ก็ลดลงมาจำนวนหนึ่งนะก็ ยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจมากนักนะตัวเลขมันลดลงมาน้อยจากการประเมินหรือจากโพลต่างๆก็ตามแต่ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วยนะถ้าหากว่าพบเจ้าหน้าที่ของรัฐคนใดมีการทุจริตก็ให้แจ้งเบาะแสไปยังรัฐบาลด้วยนะครับทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นเลยนะจะได้รู้จะได้เคลียร์ตัวเองกันทันทีนะ ในเรื่องของการปฏิรูปบริหารราชการเพื่อความโปร่งใสมีประสิทธิภาพแล้วก็ป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน ในเรื่องนี้นั้นที่ประชุมของคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจคนร.นะในสัปดาห์นี้ได้มีการอนุมัติหลักการเป็นแนวทางที่เหมาะสมในการกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจนะครับซึ่งแนวทางนี้ทางคนร.ก็ได้มีการศึกษาร่วมกับผู้เชี่ยวชาญทั้งในประเทศและต่างประเทศจากผู้รู้ทั้งหมดเลยนะครับ ทางด็อกเตอร์นักวิชาการทางด้านการเงินการธนาคารการบริหารต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมทั้งสิ้น เพื่อจะกำหนดแนวทางที่เหมาะสมในการกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจของไทยท่านทราบอยู่แล้วนะ50 กว่าแห่งเนี่ย มันเป็นยังไงนะแล้วก็ปัญหาและการที่ผ่านมามีกำไรขาดทุนกันอย่างไรรัฐต้องไปดูแลอย่างไรเพราะฉะนั้นมันต้องมาดูว่าเอ๊ะมันปัญหาอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นปัญหาอันแรกคือการกำกับดูแลเนี่ยทำยังไงไม่ให้ใครเข้ามาแสวงหาประโยชน์ได้ไม่ใช่คนของคนนั้นคนนี้มาอยู่ รัฐวิสาหกิจนี้นั้นไม่ใช่เป็นอย่างนั้นต่อไปไม่ได้แล้วนะมันก็รั่วไหลมันก็เสียหาย มันต้องเอามาอุดหนุนกันไอ้นี่ต้องไปโปะไอ้โน่นแทนที่จะมีงบประมาณที่กลับเข้าสู่รัฐมากมายในการพัฒนาประเทศมันก็ไม่มีไงนะเนี่ยมันต้องกำกับดูแลกันยังไงจะยอมรับกันหรือเปล่า นะการบริหารจัดการในลักษณะรัฐวิสาหกิจโดยข้าราชการมันพอเพียงไหมมันจำเป็นไหมหรือจะต้องมีส่วนร่วมของภาคธุรกิจเข้ามาด้วยหรือจะมีมืออาชีพเข้ามาบริหารก็คุยกันทั้งหมดนะตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนต่างๆดังนี้อย่าเพิ่งมาขัดแย้งอะไรกันเลยนะแต่วันนี้มันต้องเดินหน้าไปด้วยไงหมายความว่าจะแก้ก็แก้โครงสร้างใหม่ก็ทำกฎหมายก็ไปเข้าสนช.เตรียมการในส่วนของการบริหารการวันนี้ต้องทำให้มันโปร่งใสและเดี๋ยววันหน้ารัฐบาลเลือกตั้งเข้ามาแล้วจะทำยังไงก็ไม่ใช่ไปป้องกันเขา ป้องกันให้มาใช้ในทางที่ผิดนะเพียงแต่ให้เขาใช้ประโยชน์ดูแลประชาชนเพราะอาสาเข้ามาดูแลประชาชนไงนะ ก็ขอให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยความมีประสิทธิภาพเท่านั้นเองนะมีการบริหารทรัพย์สินของชาติให้เกิดมูลค่าและประโยชน์สูงสุดเดี๋ยวก็ขัดแย้งกันอีกนะไม่ไว้ใจกันไม่เชื่อมั่นกันก็ขัดแย้งเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจนั้นก็จำเป็นต้องกำหนดบทบาทและก็ทิศทางการกำกับดูแลให้ชัดเจนนะมีการแบ่งโครงสร้างเป็น3ส่วน นะอันแรกคือกระทรวงต้นสังกัดจะเป็นผู้กำหนดแนวนโยบายในการดำเนินงาน policy นะอันนี้กระทรวงรัฐมนตรีก็รับไปหน่วยงานกำกับดูแลก็จะแยกออกมาอีกส่วนนึงคือ regulator เป็นผู้ควบคุมดูแลการบริหารงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะแล้วนี่มันต้องจัดตั้งองค์กรเจ้าของขึ้นมาเพื่อจะทำหน้าที่ในการดูแลความยั่งยืนในภาพรวม นะเพื่อจัดยังไงเอาใครมาตรงนี้ตรงนั้นเดี๋ยวไปหารือกันคราวนี้กำลังให้กลับไปทำขึ้นมาใหม่นะใน3ส่วนนี้จะทำงานประสานสอดคล้องกันยังไงนะเกื้อกูลยังไงจะแก้กฎหมายกันยังไงตรงไหนบ้าง ก็นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะเราต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงนะในระหว่างนี้มันจำเป็นนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ศึกษาขั้นตอนอยู่นะจะตั้งยังไงเร่งร้อนเกินไปก็เดี๋ยวไม่ไว้ใจอีกวันนี้อยากให้ไว้ใจเราเพราะเราไม่ได้คิดเพื่อผลประโยชน์อะไรเลยคิดแต่เพียงว่าจะฟื้นฟูกันยังไงแล้ววันหน้ามันจะเดินหน้าไปยังไงและจะการบริการประชาชนจะได้ยังไงเกิดความโปร่งใสยังไงนะไม่งั้นก็จะโทษกันไปโทษกันมาอยู่แบบนี้ นะเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ ความโปร่งใสใช้ระบบบริษัทพิบาลที่ดีนะ แล้วก็ไม่มีการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองต่อไปในอนาคตด้วยนะครับการบริหารต้องมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความคล่องตัวนะไม่ใช่ว่า ปิดกั้นหรือควบคุมจนกระทั่งทำงานไม่ได้เดี๋ยวก็มีปัญหาอีกนะมันต้องสมดุลกันนะสิ่งตรงนี้มันเป็นการวางรากฐานในการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจให้มีความยั่งยืนตลอดไปนะครับเพราะเป็นหน่วยงานที่มีรายได้ให้กับรัฐจำนวนมากถ้าทำดีๆนะ ในเรื่องการช่วยเหลือแรงงานกระทรวงแรงงานก็ได้เปิดศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทยนะครับที่เรียกว่า Smart Job Center ภายใต้คอนเซปต์ One Stop Service นะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่ไม่มีงานทำและอยู่ระหว่างการหางานทำจะไปหาได้ที่ไหน นะวันนี้เราก็อำนวยความสะดวกตรงนี้หรือใครต้องการเปลี่ยนงาน เราก็จะมีระบบอะไรเทคโนโลยีที่ทันสมัยอำนวยความสะดวกผู้รับบริการเป็นจอทัชสกรีนเข้าไปเลยนะลดขั้นตอนมีบริการรับขึ้นทะเบียนรายงานตัวผู้ประกันตน นะทั้งนี้ประชาชนสามารถรับการบริการจากเจ้าหน้าที่หรือจะบริการด้วยตนเองก็ได้นะครับมีจุดบริการสำหรับผู้พิการอีกต่างหากนะ บริการสัมภาษณ์งานผ่านระบบสกายป์นะมีห้องสัมภาษณ์สดแล้วก็บริการถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองได้ด้วยนะเพื่อจะให้นายจ้างและพิจารณาบุคลิกภาพนะครับมุมบริการศึกษาค้นคว้าข้อมูลอาชีพห้องแนะแนวอาชีพให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการจัดส่งแรงงานไทยไปต่างประเทศก็ถือว่าครบวงจรนะครับวันนี้ก็อยากให้ประชาชนที่สนใจไปใช้ประโยชน์จากบริการนี้นะต้องรับรู้ด้วยทั่วกันบอกกันต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ตั้งอยู่ในกระทรวงแรงงาน ถนนมิตรไมตรีเขตดินแดง กรุงเทพนะครับช่วยกันเข้าไปดูที่ว่ามันไปถึงไหนยังไงถ้าดูแล้ว มันไม่ดีก็บอกมานะ ในส่วนของการท่องเที่ยวนั้นก็เป็นที่ทราบมาดีอยู่แล้วนะครับปีนี้เป็นการท่องเที่ยววิถีไทย ก็จะนำเอกลักษณ์ความเป็นไทยมาเป็นจุดขายนะเชิญชวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวให้มากขึ้นควบคู่กับการส่งเสริมให้คนไทยออกเดินทางท่องเที่ยวในบ้านเราเองด้วยนะครับ ที่ผมเคยใช้คำว่าไทยเที่ยวแล้วก็เที่ยวไทยไงนะฮะมันก็ง่ายดี นะเพื่อจะสัมผัสวิถีไทยต่างๆอันนี้ก็จะมีผลให้คนไทยได้มีความรักในวัฒนธรรม ไทยดูแลกันเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นชนชาติ ของไทยของเรานะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็รับนโยบายไปว่าจะมีแผนการจัดงานใหญ่นะครับที่ผมต้องการให้เน้นการแสดงออกวิถีไทยครบทั้ง12เดือน นะอย่างต่อเนื่องเพื่อจะกระจายรายได้ไปทุกภูมิภาคของประเทศที่ผ่านมาในเดือนมกราคมนี้ก็ได้เปิดตัวไปแล้วนะครับในภาพรวมเทศกาลเที่ยวเมืองไทย ที่สวนลุมนะครับมีการย่อเมืองไทยไว้ที่นั่นในใจกลางกรุงเทพมหานครมีการตอบรับอย่างดีมากนะครับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก มาร่วมงานกว่า 600,000 คนนะครับหมุนเวียนกว่า200ล้าน บาทนะครับในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเป็นการเปิดอะไร การสร้างความเข้าใจนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ก็จะเน้นที่งานฉลองตรุษจีนนะครับที่เยาวราชก็จะเป็นตรุษจีนพิเศษมีการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวโรกาสครบรอบ60พรรษานะครับก็ทราบกันอยู่แล้วว่าพระองค์ท่านทรงเป็นพระมิ่งขวัญนะครับไม่เฉพาะชาวไทยเท่านั้น ยังคงของ ยังทรงเป็นที่รักและชื่นชมของต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งประเทศจีนนะครับด้วย ในเดือนมีนาคมนั้นก็จะมีงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับนะครับแล้วก็มวยไทยศิลปะไทยมรดกไทยมรดกโลกแล้วก็ไหว้ครูมวยไทยโลกนะครับณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา มวยไทยนี่มีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับทั่วโลกเขาก็มาฝึกมาหัดมาแข่งขันกันอยู่เนี่ยได้รับการยอมรับได้รับความสนใจนะจากนานาประเทศนะชาวต่างชาติก็บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนมาศึกษาศิลปะมวยไทยเพราะฉะนั้นก็คาดว่าจะมีผู้ชื่นชอบบินมาอีกมากมายนะในช่วงดังกล่าวนะครับจากต่างประเทศก็จะอาจจะเข้ามาร่วมในพิธีไหว้ครูที่สวยงามนี้ด้วยนะครับอีกจะเป็นจำนวนมากก็เชิญชวนนะครับสนับสนุนคนไทยเยาวชนไทยให้มาสนใจแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับสร้างร่างกายเข้มแข็งนะวันนี้ก็ คนไทยไม่ค่อยออกกำลังนะไม่ค่อยสนใจกีฬาอะไรต่างๆที่มันเป็นใช้ออกแรงมากๆก็ต้องผู้ชายนะต้องฝึกวันนี้ผู้หญิงก็ฝึกกันเยอะแยะเลยมวยไทยนะครับในประเพณีมวยไทยเนี่ยมีหลายอย่างมวยคาดเชือกก็มีนะ แล้วก็อันนี้เป็นใครก็ไม่เหมือนประเทศไทยนะเกิดมาก็ชกมวยไทยได้เลยนะต่างประเทศก็ต้องหัดตั้งหลายปีกว่าจะเตะได้กว่าจะใช้ศอกได้อะไรได้นะสนใจซะบ้างนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยก็จะจัดอย่างยิ่งใหญ่นะในงานเย็นทั่วลามหาสงกรานต์นะครับหลายประเทศก็พยายามจะเอาไปเป็นแบบอย่าง ก็เราเป็นต้นตำรับอยู่แล้วนะเราก็อย่าทอดทิ้งของเราเองนะครับให้มันเป็นประเพณีที่ดีงามไม่ใช่มีปัญหาผิดกฎหมายอะไรกันอีกเยอะแยะไปหมดนะที่เราจะจัดที่ถนนราชดำเนินกรุงเทพทั่วประเทศด้วยนะครับแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันออกไปช่วงสงกรานต์ของทุกปีชาวต่างชาติก็มาเที่ยวอยู่แล้วนะเที่ยวเมืองไทย คนไทยหลายคนก็อาจจะไปเที่ยวต่างประเทศผมก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้วเป็นเสรีของท่านนะ แล้วก็เป็นวันหยุดยาวด้วยนะปีนี้ผมก็อยากให้ทุกคนลองเที่ยวในเมืองไทยดีไหมครับเพราะต่างประเทศหลายประเทศก็มีความวุ่นวายสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงเที่ยวเมืองไทยกันทันทีนะมีตั้งหลายที่หลายทางหลายจังหวัดนะครับก็บางคนก็เดินทางกลับภูมิลำเนา นะก็รดน้ำดำหัวผู้มีพระคุณ นะใช้เวลาไปมาหาสู่กันรับพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะอันนี้ก็เป็นเปิดโอกาสให้ทุกคนกลับมาสู่ประเพณีไทยนะครับมีหยุดราชการของข้าราชการบ้าง อันนี้มันด้วยเหตุด้วยผลนะครับก็อยากให้มีความสุขสนานแล้วก็มีการเล่นสงกรานต์แบบไทยๆด้วยในช่วงหยุดหลายวันในช่วงสงกรานต์นะครับเงินทองก็ไม่รั่วไหลไปต่างประเทศนะคนไทยก็มีความสุขการค้าการบริการมันก็ได้เงินกันทั้งหมดใช้จ่ายกัน ในประเทศนะก็เหลือล่มในหนองทองไม่ไปไหนนะครับเพราะนั้นในเดือนพฤษภาคมก็จะมีเทศกาล Thailand Music Festival อีกนะเป็นมหกรรมดนตรียิ่งใหญ่ที่ชายหาดชะอำเพชรบุรี แล้วก็ในเดือนมิถุนามีมหกรรม Thailand Grand Sale นะสำหรับครึ่งปีหลังก็จะมีทั้ง มหกรรมสานศิลป์แห่งแผ่นดินอาเซียนที่จังหวัดเชียงใหม่ มหกรรมผ้าไหมไทยร่วมเทิดไทยราชินีณกรุงเทพมหานคร มหกรรมอาหารนานาชาติที่จังหวัดภูเก็ต สีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงในกรุงเทพมหานครและทั่วประเทศและในเดือนธันวาคมก็เช่นเดียวกันกับทุกๆปีนะครับเทศกาลมหกรรมแห่งความสุขวันที่ 5 วันเฉลิมพระชนมพรรษาวันพ่อแห่งชาติเห็นไหมมีที่ท่องเที่ยวทั้งปีเลยนะผมพูดยังเหนื่อยเลยเนี่ยแสดงว่าประเทศไทยมีหลากหลาย นะน่าจะภูมิใจนะครับ ทั้งนี้รัฐบาลและคสช.ก็ได้มีมาตรการส่งเสริมความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวอีกนะได้จัดตั้ง <coughs> กองทุนช่วยเหลือเยียวยานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ200ล้านนะครับ200ล้านบาทมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่19ธันวาคม2557นะก็ให้การคุ้มครองนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทุกคน ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยทั้งในภาวะปกติภาวะวิกฤตในการประกาศกฎอัยการศึกนะ และทำให้เกิดการสูญเสียหรือเสียหายใดๆจากการจลาจลการก่อการร้ายภัยธรรมชาติอุบัติเหตุ การหยุดชะงักของการเดินทางอาชญากรรมหรือภัยอื่นนะครับโดยที่ไม่ได้เกิดจากความประมาทหรือเจตนาหรือการกระทำที่ผิดกฎหมายของนักท่องเที่ยวเองซึ่งหลักเกณฑ์เงื่อนไขและอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือนี้เป็นไปตามที่กรมบัญชีกลางกำหนดไว้นะครับการขอรับการช่วยเหลือก็สามารถติดต่อสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาในทุกจังหวัดหรือสายด่วนตำรวจท่องเที่ยว 1155 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ รัฐบาลต้องขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นบริษัททัวร์ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวโรงแรมนะรถโดยสารเรือเจ็ตสกีเกสต์เฮาส์สถานประกอบการทั่วๆไปเดินแหล่งท่องเที่ยว ธรรมชาติมัคคุเทศก์เจ้าหน้าที่แท็กซี่พ่อค้าแม่ค้า นะช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีได้ไหมนะอย่าทำอะไรผิดกฎหมายไปฉ้อโกงเขาไปโกงราคาเขาหรือของปลอมอะไรเหล่านี้มันเสียชื่อไปหมดอ่ะแล้วจะบ่นว่าเอ๊ะคนเขาไม่มาก็ไม่มาเพราะไปโกงเขาไม่ได้ ต้องปรับปรุงทั้งหมดนะครับให้ช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับแขกช่วยกันประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆให้กับนักท่องเที่ยวไม่ใช่ไปโฆษณาสิ่งไม่ดีให้เขามาเที่ยวนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เขามั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยการดูแลเขา นะ น้ำใจไมตรีรอยยิ้มของคนไทยตลอดเวลาที่เขาอยู่ในเมืองไทยเขาก็จะจำได้ปีต่อไปเขาก็มาอีกมาอีกไม่ใช่มาครั้งเดียวแล้วเลิกเพราะเข็ดไม่ใช่ต้องแก้ไขนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมานั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2557 นะครับ ในการมอบรางวัลนี้เพื่อถวายเป็นพระราชอนุสรณ์และเผยแพร่เกียรติคุณแห่งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมนะครับพระบรมราชชนก องค์บิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทยสำหรับปี 2557 นั้นก็มีผู้ได้รับรางวัล2ท่านนะครับคือศาสตราจารย์อากิระเอนโดจากประเทศญี่ปุ่นเป็นผู้ค้นพบสารที่สามารถลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้นำไปสู่การพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพของยาลดไขมัน สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ทั่วโลกท่านที่2คือศาสตราจารย์นายแพทย์โดนัลด์เอเฮนเดอร์สันจากสหรัฐอเมริกานะครับเป็นผู้นำของโครงการที่ทำการกวาดล้างโรคไข้ทรพิษหรือฝีดาษได้สำเร็จผมในนามรัฐบาลไทยก็ขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งสองด้วยนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีชื่นชมนางสาวณัชชาเจริญทองมั่นคงนางสาวปวีนาอาชาคีรีและเด็กชายวัฒนยูเจริญทองมั่นคงซึ่งเป็นเยาวชนชาวไทยเชื้อสายม้งนะครับจากโรงเรียนป่าไม้อุทิศ 4 จังหวัดตากที่สามารถคว้าแชมป์โต้วาทีภาษาอังกฤษระดับประเทศภายใต้โครงการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่งของความพยายามนะครับที่จะพัฒนาตนเองแล้วก็ขอขอบคุณนายเหมันยะอุทัย และนางสาววินออนเมืองงำอาจารย์ภาษาอังกฤษที่เป็นผู้ฝึกสอนด้วยนะครับ วันอังคารหน้านั้นตรงกับวันที่3 กุมภาพันธ์เป็นวันทหารผ่านศึก ผมขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมรำลึกถึงคุณงามความดีและวีรกรรมของทหารผู้เสียสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินและเอกราชของชาติไทยด้วยการประดับดอกป๊อปปี้สีแดงนะครับอันเป็นสัญลักษณ์แทนทหารผ่านศึกขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยร่วมอุดหนุนดอกป๊อปปี้ หรือบริจาคทุนทรัพย์ร่วมให้การสงเคราะห์แก่ทหารที่ผ่านการแบกการรบและครอบครัว โดยรายได้นำไปเป็นสวัสดิการนะครับดูแลในเครื่องที่อยู่อาศัยการศึกษาอวัยวะเทียมการส่งเสริมวิชาชีพและกองทุนสงเคราะห์กู้ยืมไปประกอบอาชีพนอกเหนือไปจากสวัสดิการที่รัฐบาลดูแลให้อยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งต้องดูแลอีกนะเพราะนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องได้ช่วยกันตอบแทนน้ำใจแด่ผู้เสียสละ ผ่านทางช่องทางต่างๆด้วยนะครับ การที่จะสร้างประเทศไทยให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน มีความร่มเย็นน่าอยู่น่าอาศัยเป็นที่รักของประชาชนของคนทั้งโลกคนไทยต้องรักกันสามัคคีกันและเข้าใจกันเผื่อแผ่แบ่งปันกันให้ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จะคืนรอยยิ้มพิมพ์ใจ ให้คนไทยทั้งชาติ จะเติมความหวังให้ใจ ทุกดวงที่ขาดหาย จะอยู่เคียงข้างดังลม ที่คอยพัดปัดเป่าพายุร้ายให้ผ่านพ้นไป แผ่นฟ้ามีวันสดใส เราคนไทยจะยิ้มได้ในไม่ช้า